สวัสดีครับ งูจัดเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะมีร่างกายและโครงสร้างที่เรียบง่ายที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าซับซ้อน โดยการดำรงชีวิตแบบไม่มีแขนขา บางครั้งพวกมันก็ว่ายน้ำ และบางครั้งพวกมันก็ปีนต้นไม้ ดังนั้นคลิปนี้เราจึงจะมาดู สิบ งูขนาดใหญ่ที่กล้องเคยบันทึกไว้ได้กันนะครับ สิบ งูยักษ์ที่ถูกยกขึ้นมาโดยเครน นี่เป็นวิดีโอที่มีคนดูมากกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านครั้ง โดยถ่ายในโดมินิกัน ขณะที่คนงานกำลังทำความสะอาดป่าฝน และใช้รถแมคโครคีบงูขนาดใหญ่ไว้ได้ เก้า ฟูฟี่ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบสัตว์เลื้อยคลานแล้วล่ะก็ คุณคงรู้จักฟูฟี่เป็นอย่างดี เธออาจดูไม่เหมือนมิตรเท่าชื่อของเธอ แต่เธอก็เป็นที่นิยมอย่างแน่นอน เนื่องจากเธอเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่สุดของสวน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เธอตายไปแล้วด้วยวัย สิบแปด ปี แปด งูเหลือมมาเลเซีย นี่เป็นงูเหลือมที่จับได้ในมาเลเซีย โดยมีความยาว เจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร โดยหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จับได้บนเกาะปีนัง แต่เป็นที่น่าเสียดายที่มันตายเนื่องจากการจับมัน เจ็ด งูยักษ์กัด การเข้าไปจับงูยักษ์ถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง หากไม่ชำนาญก็อาจพลาดพลั้งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ อย่างเช่นในคลิปพวกนี้ที่มีความพยายามจะจับมัน แต่ก็พลาดถูกมันกัด ด้วยขนาดที่ใหญ่ของมัน พลังการกัดและฟันอันแหลมคม คุณคิดไม่ออกเลยว่าสภาพแผลจะออกมายังไง หก อนาคอนด้าแห่งแม่น้ำอเมซอน แม่น้ำอเมซอนถือเป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และอาหารของงูยักษ์เหล่านี้ก็มากเช่นเดียวกัน จึงทำให้มีการถ่ายบันทึกเกี่ยวกับงูยักษ์ในแม่น้ำนี้ได้บ่อยๆ ห้า งูเหลือมในสวนสัตว์ ต้องเห็นถึงจะเชื่อ นี่คืองูเหลือมตาข่าย ขนาดมหึมาที่สวนสัตว์เนเปิล โดยมันยาวกว่า สิบเก้า ฟุต และหนักประมาณ สองร้อย ปอนด์เลยทีเดียว สี่ งูข้ามถนน การพบเห็นงูข้ามถนนในบ้านเราอาจเกิดขึ้นได้ แต่คงไม่ใหญ่เท่าในคลิปนี้ โดยเป็นงูอนาคอนด้ายาวกว่า สี่ เมตร และหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัม ทำให้การจราจรในบราซิลต้องหยุดชะงักลงเป็นการชั่วคราว เพื่อให้มันเลื้อยผ่านไป โอ้ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย สาม งูปีนต้นไม้ นี่คงไม่ใช่งูที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นงูที่มีความสามารถมากที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยในการปีนต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา ถ้าเป็นต้นไม้ชนิดอื่น คงไม่เท่าไหร่ แต่นี่เล่นต้นมะพร้าวเลย สอง งูเผือก คุณคงเคยเห็นงูเหลือมยักษ์มาแล้ว แต่เคยเห็นงูเหลือมสีขาวทั้งตัวแบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นงูเหลือมสีขาวทั้งตัวที่มีขนาดที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ หนึ่ง งูมีดูซ่า ด้วยขนาดของมัน นี่คืองูที่ยาวที่สุดในโลกณขนาดนี้เลยนะครับ ด้วยความยาว เจ็ดจุดหกเจ็ด เมตร และมีน้ำหนักประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปอนด์กันเลยทีเดียวเชียว